สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆทุกคนค่ะ ชื่อเบลวาทิกาภาคจิรกุลนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ฝึกงานที่ศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ระหว่างวันที่ 1 เมษายนถึง 28 พฤษภาคม 2564 ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ โดยงานแรกที่ได้รับมอบหมายนะคะ เป็นกราฟการวิเคราะห์ข้อมูลการถอดแยกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ได้แก่คอมพิวเตอร์ แอร์ตัวใน แอร์ตัวนอก โทรศัพท์ โทรทัศน์ และตู้เย็นค่ะ โดยทำการเปรียบเทียบระหว่างปี น้ำหนัก และขนาดนะคะ กับวัสดุการถอดแยกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เช่นจากกราฟทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็คือการเปรียบเทียบการถอดแยกแอร์ตัวในกับปีค่ะ จะเห็นว่ากราฟนะคะ มีแนวโน้มลดลงในแต่ละปีค่ะ และมีความสัมพันธ์ R square ที่ 0.6 ค่ะ และกราฟทางด้านขวามือนะคะ คือการเปรียบเทียบการถอดแยกแอร์ตัวในกับน้ำหนักค่ะ พบว่ากราฟนะคะ มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นค่ะ และมีค่า R square ที่ 0.9 ค่ะ งานต่อไปนะคะ ก็คือเป็นการชั่งน้ำหนักชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เช่น แผงวงจร PCB แผงวงจรโทรทัศน์ค่ะ หลังจากที่ได้ทำการบดแล้วค่ะ เพื่อดูน้ำหนักก่อนทำการบด แล้วก็หลังทำการบดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คือได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลการถอดแยกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ได้แก่โทรทัศน์ โทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ แล้วก็โน้ตบุ๊กค่ะ เพื่อดูแนวโน้มการเพิ่มขึ้นและก็ลดลงค่ะ ซึ่งจะพิจารณาเฉพาะค่าที่ R square ค่ะ มากกว่า 0.6 ค่ะ เพื่อดูความสัมพันธ์ค่ะ และงานสุดท้ายนะคะ ที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็คือการออกแบบ Eco Design ค่ะ โดยออกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นค่ะ Eco Design นะคะ ก็คือการที่เราผลิตขึ้นมาแล้วไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ตั้งแต่การเริ่มผลิต การขนส่ง การใช้งานค่ะ จนไปถึงการกำจัดสินค้านั้นๆค่ะ เพื่อเน้นความยั่งยืนของทรัพยากรที่ใช้ในการผลิต แล้วก็ลดต้นทุนในระยะยาวด้วยค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยตู้เย็นเนี่ยจะมีการรีไซเคิลได้มากถึง 92% เลยค่ะ แต่ว่าก็ยังมีวัสดุที่ยังเป็นพิษอยู่ค่ะ เช่น โพลียูรีเทนโฟมค่ะ เราเลยทำการออกแบบนะคะ แล้วก็เปลี่ยนวัสดุค่ะ เพื่อให้มันมีความเป็นมิตร แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดค่ะ และวัสดุทุกชนิดนะคะ สามารถที่จะรีไซเคิลแล้วก็นำกลับมาใช้ได้อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ